ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะขายโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ออกไปในเดือนมกราคมนี้ และยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขสถานการณ์ของเขากับสโมสร และรวมไปถึงอาร์เนอร์ให้ได้ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่มีมูลค่ามากกว่า 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อไม่กี่เดือนก่อน แน่นอนว่าซาลาห์รักสโมสรลิเวอร์พูลมากและเชื่อว่าวิถีชีวิตแบบอังกฤษเหมาะสมกับเขาและครอบครัว รวมถึงลูกสาว2คนของเขาที่ลงตัวแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธการย้ายไปซาอุดิอาระเบียโดยสิ้นเชิง และไม่เคยตัดความเป็นไปได้นั้นทิ้งไปตั้งแต่ความพยายามครั้งแรกในปี 2023 สโมสรจากซาอุดิอาระเบียมีความมั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวซาลาห์ได้ หากเขายังต้องการออกจากลิเวอร์พูลและคิดว่าพวกเขาจะต้องจ่ายเงินเกือบ 100 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเข้ามาได้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้า หรืออาจจะเดือนมกราคมด้วยซ้ำ ทีมจากสหรัฐอเมริการวมถึงทีมซานดิเอโกและชิคาโกไฟร์ที่เป็นเจ้าของโดยชาวอียิปต์กำลังพิจารณาว่าจะพยายามคว้าตัวนักเตะชื่อดังมาร่วมทีมก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกที่อเมริกาเหนือจะมาถึงหรือไม่ แต่เชื่อว่าค่าตัวที่สูงเกินไปอาจทำให้พวกเขาไม่สามารถทำได้ แหล่งข่าวใกล้ชิดกับอดีตนักเตะทีมชาติอียิปต์ที่ลงเล่นไป 177 นัดระบุว่าฮอสซัม ฮัสซันผู้จัดการทีมชาติอียิปต์ได้โทรศัพท์พูดคุยกับซาลาห์เป็นเวลานานในสัปดาห์นี้ และปฏิกิริยาในประเทศแถบแอฟริกาเหนือนั้นรุนแรงกว่าที่คุณคิด นักเตะลิเวอร์พูลส่วนใหญ่สนับสนุนอาร์เนอร์และในขณะเดียวกันก็ชื่นชมซาลาห์ตำนานของสโมสรผู้บริหารระดับสูงต่างเรียกร้องให้พวกเขาอย่าเลือกข้าง และทำเฉพาะสิ่งที่เอื้อประโยชน์ต่อความสำเร็จของทีมเท่านั้น โป๊กเกอร์สเกลรายงานว่ามาคุส บับเบิลอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเชื่อว่าไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวเก่งของไบเยิร์นมิวนิกจะเป็นตัวแทนในฝันของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์หากปีกชาวอียิปต์รายนี้ย้ายทีมในปี 2026 โอลิเซ่กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในบุนเดสลีกาอย่างไม่ต้องสงสัยในเวลานี้ไปแล้ว เขาเล่นได้อย่างเหลือเชื่อให้กับบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลนี้ และยกระดับความสามารถของตัวเองมากยิ่งขึ้น และด้วยสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลเขาจะเข้ากับสไตล์การเล่นของเขาได้อย่างลงตัว และเขาจะเหมาะกับตำแหน่งปีกขวาเป็นอย่างดีที่สุดอีกด้วย แน่นอนว่าเราไม่คิดว่าบาเยิร์นจะขายเขาเลย เพราะพวกเขาพอใจกับเขามากแต่ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นโอลิเซ่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลอย่างมากเลยทีเดียว ปีทาโกรัสอินบูธรายงานว่าเรื่องราวของเคอร์ติสโจนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าระบบทีมนั้นมีความสำคัญแค่ไหนกับผู้เล่น และมันมีผลกระทบมากแค่ไหนกับนักเตะในทีมในระบบ 4-3-3 ที่อาร์เนอร์เคยใช้ โจนเองก็ทำได้ค่อนข้างดี และเขามักจะมีช่วงเวลาที่เล่นได้ดีในการลงเล่น แต่ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นมากเท่าไหร่ในแดนกลาง แต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นจาก2เกมที่ผ่านมาอินเตอร์มิลานและไบรตันโจนยกระดับตัวเองกลายเป็นกองกลางที่น่าทึ่งอย่างมากในระบบ 4-4-2 Diamond ซึ่งด้วยระบบนี้มันทำให้เขาดูมีศักยภาพระดับสูงขึ้น สถิติที่น่าสนใจของโจนในเกมที่เอาชนะไบรตัน 90+11 นาทีในสนาม อัตราความแม่นยำในการส่งบอล 94% ชนะการดวลบอล 8 ครั้ง เคลียร์บอล 2 ครั้ง เข้าสกัด 1 ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ 2 ครั้ง ช่วยป้องกันการเสียประตู 6 ครั้ง เลี้ยงลูกบอลสำเร็จ 4 ใน 5 ครั้ง ตอนนี้โจนกำลังกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังต้องการความมั่นคงในแดนกลางอย่างมากลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างนิ่งภายใต้ความกดดันการจ่ายบอลของโจนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นและอย่างที่เห็นเขาทำให้ทุกคนประสานงานกันได้อย่างดี โจนในระบบไดมอนด์ดูเหมือนจะสอดคล้องกับการเล่นของทีมหงส์แดงอย่างมากในตอนนี้และกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมจะขาดไปไม่ได้เลยทีเดียว เคอร์ติสโจนกองกลางลูกหม้อของลิเวอร์พูลยกความดีความชอบให้สตีเวนเจอราร์ดตำนานของทีมมีส่วนสำคัญทำให้ลงสนามให้ทีมไปแล้วถึง 200 นัด โค้ชขิงเริ่มต้นเส้นทางงานโค้ชกับทีมเยาวชนของสโมสรซึ่งโจนคือหนึ่งในลูกทีมของเขาเวลานั้น แน่นอนว่าสตีเวนมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในอาชีพและชีวิตของผมมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษกล่าว ผมพูดเรื่องชีวิตด้วยเพราะบางทีเขาน่าจะเป็นคนแรกที่คอยด่าผมในทีมเยาวชนให้ผมเปลี่ยนไปคิดว่าใช่เลยข้ายังไม่ได้เก่งกว่าใครทั้งนั้นมันคือการเตือนสติต่อแนวทางการเล่นของตัวเองและบทบาทที่เขามอบให้ผม สตีเว่นน่าจะเป็นคนแรกเลยที่พูดตอนที่ผมพยายามก้าวผ่านสิ่งต่างๆที่ผมทำให้มันยากลำบากแล้วคิดว่าตัวเองต้องทำได้เพราะผมมีเบอร์ 10 อยู่ด้านหลังหรืออะไรแบบนั้นผมคงเป็นคนแรกที่เขาจะเลือกเข้าสู่ทีมผมเป็นเด็กที่อยู่ในระดับท็อปของรุ่นมาตลอดและหลายต่อหลายหนผมก็ค่อนข้างที่จะเฉยผมต้องพูดแบบนั้นสตีเว่นคือคนแรกที่มาเตือนสติผมคำเตือนที่มาจากคนแบบเขาที่เคยลงสนามมาก่อนเป็นไอดอลของผมผมเลยคิดว่าผมต้องเปลี่ยนหากเป็นตัวเขาที่มาบอกผมนับจากนั้นเขาก็ติดอยู่กับผมและผมก็ติดอยู่กับเขาเราทำงานร่วมกันในปีต่อมาผมได้ขึ้นมาทีมชุดใหญ่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้แล้วลงสนามไป200เกมดังนั้นแน่นอนว่าเขาคือคนที่ผมอยากขอบคุณมากๆเช่นกัน อินดี้ไกล่านิวรายงานข่าวลือว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มการเจรจาเบื้องต้นกับทางบอร์นมัธอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับโครงสร้างค่าใช้จ่ายในการเซ็นสัญญากับอองตวนเซเมนโยแล้วในเวลานี้ระหว่างการเจรจากับโมฮาเหม็ด ซาลาห์และตัวแทนของเขาที่ผ่านมาเจ้าตัวเองก็ได้รับแจ้งว่าแผนของสโมสรคือการเซ็นสัญญากับปีกที่สามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งอีกด้วยลิเวอร์พูลเชื่อว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่พวกเขาจะกลับไปเข้าสู่ตลาดซื้อขายอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้และเซเมนโยก็คือเป้าหมายหลักของพวกเขา ทิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลคุณต้องชนะเกมการแข่งขันให้ได้เพราะเราคือลิเวอร์พูลเราต้องชนะเท่านั้น อูโก้ เอกิติเก้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนนี้ชื่อของเอกิติเก้ถึงเข้าไปอยู่ในหัวใจของเดอะคอปทั่วโลกไปแล้วโดยเฉพาะในสนามและยิ่งสนามแอนฟิลด์เพลงของเขากลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ถูกร้องบ่อยที่สุดและดังที่สุดอีกด้วยนี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและมันจะยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นสำหรับเอกิติเก้มันน่าทึ่งอีกครั้งที่ได้เห็นผู้เล่นกำลังเติบโตกลายเป็นนักเตะที่ยกระดับตัวเองได้อีกคนหนึ่งแล้วจากนี้ แจ็ค รัชบี้จาก This is Anfield รายงานว่าเจมส์ แมคคอนเนลเตรียมยกเลิกสัญญายืมตัวกับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและเดินทางกลับมายังสโมสรลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้กองกลางดาวรุ่งวัย 21 ปีมีแนวโน้มที่จะกลับไปร่วมทีมหงส์แดงอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมหลังจากที่เขาหลุดจากแผนการของเฟร็ดกิมหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของอาแจ็คกริมเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชชั่วคราวของอาแจ็คหลังจากปลดจอห์นไฮติงกาโดยโค้ชวัย 60 ปีรายนี้ทำผลงานชนะ 3 แพ้ 3 จาก 6 เกมที่ผ่านมาแมคคอนเนลไม่ได้ลงเล่นให้กับอาแจ็คเลยนับตั้งแต่เกมที่แพ้กาลาตาสราย 3-0 เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนและนั่นเป็นเกมนัดสุดท้ายที่ไฮติงกาคุมทีมอีกด้วยทั้งนี้สาเหตุที่แมคคอนเนลสามารถยกเลิกสัญญายืมตัวได้เนื่องจากว่าอาแจ็คไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดแบบถาวรและนั่นทำให้เขาจะสามารถใช้เงื่อนไขการยกเลิกสัญญากลางฤดูกาลได้ และเป็นไปได้ว่าหากแมคคอนเนลกลับมายังลิเวอร์พูลเขาอาจได้รับโอกาสลงเล่นในทีมของอาร์เนอร์เพราะหัวหน้าโค้ชรายนี้ชื่นชมความสามารถของเขาเป็นอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันสโมสรอย่างสตวมกราซจากออสเตรียก็เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจในตัวแมคคอนเนลมาตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกับสโมสรในเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างอิปสวิช ฮัลล์ ดาร์บี้ ออกฟอร์ด และฮัลล์ซิตี้รวมถึงสโมสรจากเยอรมนีอีกด้วยคาดว่าลิเวอร์พูลจะทำการหารือกับทางแมคคอนเนลในทันทีที่เขากลับมาถึงสโมสรในเดือนมกราคมนี้และพวกเขาจะหาทางออกที่ดีที่สุดให้แก่เขาในการพัฒนาฝีเท้าของเขาต่อไป รายงานจาก Daily Mail ระบุว่ามาร์คเกฮีอยู่ในรายชื่อเป้าหมายกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์หน้าสัญญาของกัปตันทีมคริสตัลพาเลซกำลังจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลและมีหลายทีมชั้นนำในยุโรปให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว เกฮีเกือบเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ดีลมูลค่า 35 ล้านปอนด์ต้องล่มลงในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะหลังจากที่พาเลซไม่สามารถหาตัวแทนที่เหมาะสมได้ลิเวอร์พูลคาดว่าจะกลับมาสนใจนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้อีกครั้งแต่ตอนนี้ต้องเจอกับทีมอื่นๆที่สนใจในตัวนักเตะวัย 25 ปีรายนี้เช่นกันรวมถึงไบเยิร์นมิวนิกและแอตเลติโกมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้ติดตามพัฒนาการของเกฮีมานานแล้วและอาจมีการเปลี่ยนแปลงในแนวรับในปี 2026 ด้วยสถานการณ์ของจอห์นสโตนที่เหลือสัญญาอีกเพียงปีเดียวและเพิ่งได้รับบาดเจ็บซ้ำเกฮีจึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการพิจารณา คำถามที่ยังค้างคาขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ในกะลาครอบโดยพาสต้า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดื่มด่ำกับบรรยากาศหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไบรตัน 2-0 เขาปรบมือให้กับแฟนบอลทั้ง 4 ฝั่งของสนามแอนฟิลด์ขณะที่แฟนบอลเจ้าบ้านก็ร้องเพลงเชียร์ Egyptian King ที่คุ้นเคยของพวกเขา เมื่อเขาเดินเข้าไปยังอุโมงค์และกลายเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายในสนามและโบกมือเล็กน้อยไปยังอัฒจันทร์หลักที่ครอบครัวของเขานั่งอยู่หรือว่ามันจะเป็นการบอกลาแต่สำหรับตอนนี้มันเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นซาลาห์จะเข้าร่วมทีมชาติอียิปต์ที่กรุงไคโรในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแต่ข้อความหลังจากการแถลงข่าวหลังเกมของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมนั้นชัดเจน มีการกำหนดขอบเขตไว้แล้วเกี่ยวกับการเลือกผู้เล่นลงสนามไม่มีปัญหาใดที่ผมต้องแก้ไขสล็อตกล่าว สำหรับผมตอนนี้เขาก็เหมือนกับผู้เล่นคนอื่นๆไม่มีอะไรที่ผมต้องพูดถึงหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมกับลีด ในการให้สัมภาษณ์ที่เอเวอร์แลนด์โรดเมื่อวันเสาร์ที่แล้วซึ่งเขาอ้างว่าถูกสโมสรโยนให้เป็นแพะรับบาปและไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกุนซือชาวดัตช์ซาลาห์กล่าวว่าเกมกับไบรตันอาจเป็นการอำลาของเขา หลังจากถูกตัดชื่อจากทีมในเกมแชมเปี้ยนลีกที่บุกชนะอินเตอร์มิลานเมื่อกลางสัปดาห์เขาลงสนามในฐานะตัวสำรองในนาทีที่ 26 แทนที่โจโกเมสซึ่งได้รับบาดเจ็บ และตอนนี้เป็นที่คาดการณ์ว่าดาวเตะวัย 33 ปีจะกลับมาอย่างลิเวอร์พูลในเดือนหน้าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติการเจรจายังคงดำเนินอยู่ระหว่างทั้งสองฝ่ายในขณะที่ซาลาห์ไม่อยู่แต่หนึ่งสัปดาห์หลังจากบทสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ลีดเขาจะกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสในมิกโซนที่แอนฟิลด์ขณะเดินผ่านสื่อและถูกขอให้พูดคุยด้วย2 สัปดาห์ติดเลยเหรอไม่ไม่ซาลาห์กล่าวแบบติดตลกข้อดีอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลคือแม้ซาลาห์จะไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงทั้ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครและแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถรับมือได้โดยไม่มีดาวเด่นชาวอียิปต์นั่นเองจะทำให้สล็อตมีความมั่นใจแต่ในระยะยาวการมีซาลาห์ที่ฟิตและพร้อมลงเล่นเป็นผลดีต่อทีมของเขาอย่างแน่นอนผมได้คุยกับเขาเมื่อวานนี้และโดยปกติแล้วผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราคุยกันดังนั้นผมจะไม่ยกเว้นในครั้งนี้สล็อตกล่าวเสริมแต่ผมคิดว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดและเขาก็ได้กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งและเมื่อผมต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นครั้งแรกผมก็ส่งเขาลงสนามและเขาก็ทำผลงานได้ดีอย่างที่แฟนบอลทุกคนรวมถึงผมด้วยอยากจะเห็น มันชัดเจนว่าสล็อตยินดีที่จะเลือกซาลาห์ลงเล่นอีกครั้งแต่ก็ชัดเจนเช่นกันว่ายังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดหลังจากสัปดาห์ที่วุ่นวายสำหรับทั้งสองฝ่ายและลิเวอร์พูล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ